EATER THE JOURNEY บุกเซนต์หลุยส์เจริญกรุง ชิมบะหมี่หมูย่างฮ่องกง หมูแดงฉ่ำทาซอสสูตรพิเศษย่างเตาถ่านที่ร้านเล่อเมี่ยน
ร้านเมย์เนี่ยจะใช้เป็นสันคอของเมย์กินลงไปจะแบบนุ่มหอมเครื่องหมัก
EATER THE JOURNEY สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันที่ย่านเซนต์หลุยส์เจริญกรุงเขตสาทรเราจะมาทานกันให้ครบทั้งของคาวและของหวาน อย่ารอช้า ประเดิมร้านแรกกันเลย เล่อเมี่ยนบะหมี่หมูย่างฮ่องกง เล่อที่แปลว่ามีความสุข และเมี่ยนที่แปลว่าก๋วยเตี๋ยว ทั้งสองคำเป็นเป้าหมายของคุณเมย์เจ้าของร้าน ที่อยากจะให้คนที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านได้มีความสุขกลับไปครับ เริ่มต้นจากความชอบส่วนตัว ศึกษาจนได้บะหมี่สูตรฮ่องกงเป็นของตัวเอง จนตอนนี้ร้านเล็กๆ แห่งนี้เป็นที่รู้จักมากขึ้นมากว่า 3 ปีแล้วครับ ด้วยความพิถีพิถันในการคัดเลือกตั้งแต่เส้นบะหมี่ เป็นบะหมี่เส้นเล็กที่หาทานยาก เลือกตามสเปคที่ต้องการ และนำไปให้โรงงานผลิต เพื่อให้ได้มาตรฐาน และเข้ากับวัตถุดิบหลักไฮไลท์อย่างหมูแดง ที่ใช้ส่วนสันคอเท่านั้น ทาซอสสไตล์ฮ่องกงสูตรพิเศษที่คิดค้นเอง ย่างบนเตาถ่านขนาดใหญ่ ถ้านับเฉพาะหมูแดงก็ขายได้เกิน 10 กิโลต่อวันแล้วครับ เพราะยังมีเมนูข้าวหมูแดง เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีมากอีกด้วย น้ำราดก็ทำเอง แป้งน้อย มีความใสและไม่ข้นเกินไป เข้ากันลงตัวสุดๆ อีกหลากหลายเมนูน่าทาน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณเมย์เป็นคนแนะนำดีกว่าครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับได้ฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วครับกับร้านเล่อเมี่ยนบะหมี่หมูย่างเตาถ่านสไตล์ฮ่องกงครับตอนนี้คุณเมย์เจ้าของร้านรอต้อนรับ EATER THE JOURNEY เราเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับพี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ทีนี้สองขออนุญาตถามเรื่องขององค์ประกอบนะครับเรื่องของ ingredient ต่างๆนะครับเริ่มตั้งแต่เส้นบะหมี่เลย
ได้ค่ะ อืม ได้จริงๆเส้นบะหมี่เนี่ยไม่เหมือนกับที่อื่นมันเป็นเส้นเล็กเป็นบะหมี่ไข่ซึ่งเดี๋ยวนี้หาทานได้ยากร้านเราก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกค้าอะได้ลองชิมอาหารที่มันแบบสไตล์โบราณเป็นสไตล์ฮ่องกงด้วยก็เลยคิดค้นทำวิธียังไงก็ได้ให้เส้นมันอะกรอบเหนียวนุ่มโดยเป็นสูตรลับเฉพาะทางร้านของเราเนาะ
ครับ อืม อืม ครับต่อไปเป็นเรื่องของหมูแดงกันบ้าง
หมูแดงได้ คือร้านเมย์เนี่ยจะใช้เป็นสันคอสันคอเนี่ยจะมีมันแทรกของเมย์กินลงไปจะแบบนุ่มชุ่มคอแล้วก็หอมเครื่องหมัก
อือฮึ ที่ร้านเนี่ยนะครับก็จะมีแบบลักษณะการแบบย่างแบบเตาถ่าน
ใช่ย่างเตาถ่านใช่ค่ะ เติมถ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมให้มันแบบว่าสุกได้ที่แล้วก็เอามาทาน้ำหมักอะไรอย่างนี้
ครับ อือฮึ
ให้มันแบบมีความนุ่มให้น้ำมันซึมเข้าไปในเนื้อต้องคอยดูว่าไม่ให้แบบหมูมันแบบเกรียมไหม้เนาะ
อืมบะหมี่สไตล์ฮ่องกงนี่ที่ขาดไม่ได้คือหมูกรอบ
ก็จริงๆก็เป็นขั้นตอนไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะก็ต้มบ้างตากทั่วไปอย่างนี้แต่ว่าร้านเมย์เนี่ยจะทำให้มันคงความกรอบได้ตลอดทั้งวันการอุ่นเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้ให้เนื้อมันแบบมีความชุ่มแล้วก็หนังกรอบอยู่เหมือนเดิมใช่
นะฮะ อือฮึ อืม บะหมี่ที่ขาดไม่ได้คือเรื่องของเกี๊ยวนั่นเอง
ใช่เกี๊ยวของเรานี่จะใช้น้ำหมักสูตรร้านเราหมักไส้เกี๊ยวหมูทุกอย่างคือจะต้องมี
อืม
รสชาติที่มันแบบอร่อยจริงๆ
อืมของที่ร้านมีเกี๊ยวหม
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวกุ้ง
ูแล้ว อ๋อสองแบบ
จ้าใช่กุ้งเน้นๆเลยแบบว่าเป็นผสมหมูนิดหน่อยให้มันแบบว่ามีการเซ็ตตัวเกาะกันแล้วเวลาห่อจะได้ไม่หลุด ให้มันแบบว่าเป็นตัวตัว
อ๋อแบบนั้น พริกเผาเป็นสไตล์ไหนครับพี่เมย์
เป็นสไตล์ฮ่องกงใช่มันจะหอมน้ำมัน
ครับผม อืม
ก็มีถั่วลิสงมีความเผ็ดกลิ่นหม่าล่าหน่อยมันจะไม่เหมือนพริกเผาแบบหวานๆคลุกกับบะหมี่แล้วมันจะแบบคือหอมเลย
ซึ่งสูตรนี้พี่เมย์ก็คิดค้นขึ้น
คิดเองใช่ค่ะผสมเอาแล้วก็มีตัวน้ำราดของเราก็มี
เอ้ยเดี๋ยวนะน้ำราดนี่ก็ใส่มันในบะหมี่ได้ใช่ไหมพี่
บะหมี่ด้วยก็ได้แต่ว่าร้านเมย์จะเสิร์ฟกับเป็นข้าว
อ๋อมีข้าวด้วย
ใช่แล้วน้ำราดร้านเมย์เนี่ยจะไม่เหมือนกับที่อื่น
ครับ
น้ำราดข้าวหมูแดงเนี่ยจะเป็นน้ำใสๆ
ครับ
ก็ราดแบบว่านิดนึงให้มันมีความหอม
ครับ ร้านถึงแม้จะเปิดมาไม่นานเนาะพี่เมย์เนาะแต่ว่าโอ้โฮลูกค้าเยอะมากจริงๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช่ จริงๆภูมิใจเหมือนกันนะเพราะว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาแบบว่ามาเปิดร้านแล้วก็ดูร้านอย่างนี้เพราะเมื่อก่อนเราเป็นพนักงานออฟฟิศเนาะพอแรกๆมาทำเนี่ยโอ้โหโดนด่าหนักรสชาติทำไมเป็นอย่างนี้ทีนี้พอเราได้มาจากวันแรกจนถึงวันเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
เรารู้สึกว่าเราอะภูมิใจเหมือนกันว่าเราคนเดียวอะสามารถคุมได้ทุกอย่าง
อือฮึ ร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
เปิด9โมงค่ะปิดประมาณ5โมงเปิดจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์หยุด1วันค่ะ
อืมสามารถสั่งดิลิเวอรีได้ไหมครับ
มีค่ะหรือว่าจะโทรมาสั่งแล้วให้คนมารับ 092-962-3589 ค่ะ
วันนี้ได้คุยถึงอาหารที่อร่อยๆแล้วก็ได้ข้อคิดประสบการณ์อะไรต่างๆนะฮะจากพี่เมย์ด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่เมย์มากครับ
ค่ะ ได้ขอบคุณนะคะค่ะ
และสำหรับวันนี้ครับทางรายการ EATER The Journey ครับก็มีผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด Magic Clean คลีนสะอาดคราบมันคราบหนึบ Number one ทั้งพื้นทั้งครัวด้วย Magic Clean ผลิตภัณฑ์สเปรย์ทำความสะอาดห้องครัวแค่ฉีดจบคราบมันหนึบในครัวลดแรงขัดขจัดคราบมันไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สผนังครัวซิงค์ล้างจานตะแกรงกรองท็อปครัวพัดลมดูดอากาศมาพร้อมหัวฉีดปรับได้3ระดับให้เหมาะแก่การใช้งานตามพื้นที่ต่างๆตามต้องการและ Magic Clean ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นเพียงแค่1ม็อบจบคราบมันหนึบบนพื้นพร้อมปรับสูตรขจัดคราบมันเพิ่มขึ้น 13% ช่วยขจัดฝุ่นคราบเหนียวและคราบมันบนพื้นได้อย่างสะอาดพื้นแห้งเร็วไม่ทิ้งรอยเท้าทั้งหมดนี้มอบให้กับคุณเมย์นำไปใช้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะครับคู่หูผลิตภัณฑ์ Magic Clean คลีนสะอาดคราบมันคราบหนึบ Number one ทั้งพื้นทั้งครัว
แต่ละเมนูเนี่ยน่าทานมากๆ คุณสองจะเริ่มเมี่ยนขนาดไหน ไปชมและชิมพร้อมกันครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สองสั่งหลากหลายเมนูมาเรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันที่เมนูแรกครับกับบะหมี่หมูสับเล่อเมี่ยนระหว่างที่สองคลุกเคล้าเนี่ยนะคุณผู้ชมครับก็จะมีกลิ่นหอมแบบกระเทียมเจียวนะครับเริ่มจากเส้นกันก่อนครับ Enjoy ฮะ ไม่ได้อวยฮะคุณผู้ชมครับไม่ต้องปรุงก็อร่อยแล้วคือต้องบอกว่าเรื่องของรสชาติที่มีความหอมกระเทียมนะฮะความเค็มกำลังพอดีนะครับแล้วก็ความมันแบบไม่ได้เลี่ยนนะคุณผู้ชมฮะตัวของเส้นบะหมี่เนี่ยฮะอย่างที่บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยเส้นบะหมี่แบบมีความกรึบกรึบกรอบๆเบาๆครับเมนูต่อไปครับนี่คือเมนูบะหมี่สี่สหายกุ้งในชามนี้ครับจะมีหมูแดงหมูกรอบเกี๊ยวกุ้งแล้วก็มีหมูสับนะฮะและที่เพิ่มเข้ามานะฮะนั่นก็คือพริกเผาสไตล์ฮ่องกงนั่นเอง มาชิมหมูแดงกันก่อนฮะนี่ฮะย่างเตาถ่านในส่วนของสันคอครับ ตั้งแต่คีบเข้าปากนะเราจะได้กลิ่นของเตาถ่านของเขาอย่างชัดเจนเข้ามายิ่งเวลาเคี้ยวเข้าไปนะกลิ่นของเตาถ่านเนี่ยจะยิ่งชัดมากขึ้นตัวเนื้อหมูแดงของเขาเนี่ยมีความแน่นมีความนุ่มนะครับหมูกรอบครับ ตัวหมูกรอบเนี่ยครับผมก็จะมีความมันน้อยคุณผู้ชมครับตัวหนังก็จะมีความกรอบเบาๆนะคุณผู้ชมเรียกว่าเป็น texture ที่เข้ากันดีกับตัวบะหมี่มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าครับตัวพริกเผาฮ่องกงให้เข้ากับเส้นบะหมี่ไปเลย ขออนุญาตใช้คำว่านัวนะของอาหารอีสานละกันตัวน้ำพริกเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ารสชาติมันมีความเผ็ดที่มีหลายเฉดนะคุณผู้ชมตามด้วยความซ่าขึ้นมาเพราะว่าเขามีตัวพริกของหม่าล่าเข้ามาด้วยมาเมนูน้ำกันบ้างครับสองสั่งเมนูเกี๊ยวกุ้งน้ำหมูแดงมาให้ทานกันครับ สดน้ำซุปร้อนๆฮะ โอ้โหหวานน้ำต้มกระดูกมากเลยอะในชามนี้ก็จะมีเกี๊ยวกุ้งตัวใหญ่ๆครับ เด้งๆเลยอะตัวเกี๊ยวเนี่ยนะฮะมีความลื่นไปเลยอะนุ่มมากเรียกว่าอร่อยมากเลยอะ หมูแดงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมตอนที่อยู่ในน้ำซุปกันบ้างว่าเป็นไงกันบ้าง เข้าใจเลยว่าทำไมคุณเมย์ถึงต้องหมักเครื่องถึง1วันขนาดอยู่ในน้ำซุปนะครับรสชาติหมูแดงอะยังหอมเตาถ่านอยู่เลยมาถึงเมนูข้าวกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเมนูข้าวหมูแดงเรื่องของน้ำราดเนี่ยเขาไม่ได้เน้นเท่าไหร่นักเพราะว่ารสชาติของหมูแดงเนี่ยมันโดดเด่นมากๆอยู่แล้วนะครับเรื่องของเครื่องเทศเครื่องหมักต่างๆลองทานกันก่อนนะ เป็นความหวานเหมือนเครื่องตุ๋นยาจีนแล้วก็เหมือนแบบหวานพะโล้เบาๆนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าได้รสชาติของหมูแดงย่างเตาถ่านที่แบบยิ่งชัดเข้าไปอีกเติมผักเข้าไปหน่อยหนึ่งกับน้ำราด เมนูที่รู้สึกว่าจะแสนธรรมดากับเมนูข้าวหมูแดงแต่ที่นี่รสชาติไม่ธรรมดาจริงๆคุณผู้ชมนะฮะที่มาคุณห้ามพลาดเมนูนี้ครับข้าวหมูแดงเอาละครับคุณผู้ชมครับหากใครที่อยากทานบะหมี่หมูย่างเตาถ่านที่เป็นหมูแดงที่ไม่เหมือนใครนะครับรวมถึง ข้าวหมูแดง ใครอยากทานนะครับ คุณห้ามพลาดนะกับร้านนี้ครับ เล่อเมี่ยนบะหมี่หมูย่างฮ่องกงครับ
การเดินทางมาร้านเล่อเมี่ยนบะหมี่หมูย่างฮ่องกง หากมาถึงถนนจันทร์ให้เลี้ยวเข้าถนนเย็นจิต ตรงไปจนสุดทางจนเจอสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย ให้เลี้ยวขวาและตรงไปประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงร้านแล้วครับ สังเกตร้านสีแดง หน้าร้านแขวนหมูย่างซอสฉ่ำๆยิ้มยั่วรอให้เข้าไปทานกันได้เลยครับ ยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ดีกรีรางวัลเหรียญทองระดับโลก
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ